สวัสดีครับ ชื่อคุณครูพีรพล ปรีเปรมครับ อยู่โรงเรียนบ้านหนองหินครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต3ครับ เป็นครูมาแล้วกำลังเข้าสู่ปีที่3ครับ
ครับ สวัสดีครับ ครูต๋องแต่งนะครับ ณัฐดนัยสายพิมพ์พงศ์ครับ ครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ จากโรงเรียนบ้านคลองยางมูลบนอุปถัมภ์ จังหวัดนครราชสีมารับราชการครูมาแล้ว 10 ปีครับ
สำหรับส่วนตัวครับเป็นคนภาคกลางเป็นคนกรุงเทพนี่แหละครับเราไปบรรจุอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองหินครับก็เป็นโรงเรียนที่อยู่ไกลจากตัวเมืองโคราช100 กิโลครับพี่ก็บริบทโรงเรียนก็คือเป็นโรงเรียนขนาดเล็กครับนักเรียนไม่ถึง100นักเรียนมากสุดในห้องเนี่ยก็คือ13คนน้อยสุดก็คือ4คนก็บริบทก็คือเราสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างครอบคลุมครับ
ครับสำหรับครูต๋องนะครับ โรงเรียนบ้านคลองยางมูลบนอุปถัมภ์เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็กครับเรามีนักเรียนกันทั้งหมด 145 คนครับก็แต่ว่าเป็นโรงเรียนในภูมิลำเนาครับครูต๋องไปบรรจุอยู่ที่ต่างอำเภอแล้วก็มีโอกาสได้ย้ายกลับมาสอนยังโรงเรียนในภูมิลำเนาของตนเองครับ
ก็ส่วนตัวใช่ไหมครับก็เข้าร่วมแทบทุกโครงการของอจทอยู่แล้วตั้งแต่แผน1ใน100แผนสร้างแรงบันดาลใจแล้วครับก็ได้ตอนปีหนึ่งเลยตอนนั้นพอทีนี้เห็นโครงการเนี่ยเปิดรับสมัครอบรมแล้วมันก็เป็นช่วงปิดเทอมด้วยแล้วเรากลับบ้านด้วยเงี้ยใช่ไหมครับก็เลยอ่ะลองตัดสินใจแบบว่า challenge ตัวเองมาสมัครดูก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้เพราะคิดว่าคนน่าจะสมัครเยอะแน่ๆนะครับก็มีความคาดหวังว่าจะเอาเทคนิคเราเห็นรายชื่อวิทยากรเห็นบริบทโครงการแล้วเราคิดว่าเราจะเอาความรู้ที่ได้อะมากลับไปปรับใช้ที่โรงเรียนของเรา
ครับสำหรับครูต๋องนะครับก็อจทเปรียบเสมือนต้นกำเนิดครับต้นกำเนิดที่ทำให้มีในวันนี้ครับเริ่มแรกเลยที่บรรจุรับราชการครูเราใช้แบบเรียนของอจทแล้วเราก็จะคุ้นเคยแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงมาเลยตลอด10 ปีจนครูต๋องเนี่ยได้มีโอกาสสร้างเพจของตนเองนะครับที่ทำใบงานที่สร้างขึ้นด้วยตนเองเนี่ยเผยแพร่สู่โลกโซเชียลก็ใช้แบบเรียนของอจทนี่แหละครับยึดมาตรฐานตัวชี้วัดเป็นหลักจนปัจจุบันก็มีผู้ติดตามหลายหมื่นคนครับแล้วก็อจทเนี่ยก็ยังเสริมส่งให้ครูต๋องได้รับรางวัลพระราชทานในระดับประเทศก็คือครูวิทยาศาสตร์ดีเด่นแห่งชาติของสมาคมวิทยาศาสตร์ครับแล้วก็ได้ชนะเลิศ โอเบก อวอร์ด ของประเทศล่าสุดด้วยก็จุดเริ่มต้นก็คืออจทเพราะว่าอจทนะเปรียบเสมือนครูคู่คิดของครูต๋องเป็นมิตรคู่ห้องเรียนครับ
ชอบทุกท่านเลยแต่ว่าท่านที่รู้สึกว่าเราได้รับแรงบันดาลใจก็คือศาสตราจารย์ดรจินตวีใช่ครับก็เราเห็นถึงพลังบวกเห็นถึงการพัฒนาตนเองแล้วก็เห็นถึงแนวทางในการพัฒนาตนเองของท่านอาจารย์แล้วเราก็จะนำมาแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นไอดอลสำหรับเรา อย่างเงี้ยครับก็ประทับใจมากก็คืออย่างการได้มา30คนเนี่ยสิ่งสำคัญที่คิดไว้มาแต่บ้านเลยคือว่าเราจะต้องได้ connection แล้วเราก็ได้สิ่งนั้นจริงๆใช่ครับ
ครับสำหรับครูต๋องชอบรองศาสตราจารย์ดร.ทิศนาแขมมณีครับปกติในอดีตคือเราอยู่ในแวดวงการศึกษาเนี่ยเราจะพบกับชื่อท่านปรากฏอยู่ที่ตามปกหนังสือตามแหล่งอ้างอิงต่างๆแล้วเราจะคุ้นชื่อท่านมากแต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้เจอตัวจริงครับจนมาเห็นตารางการอบรมและทราบว่ามีชื่อท่านอยู่ด้วยก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นตั้งแต่เห็นตารางเลยแล้วก็เมื่อมาพบกับท่านได้รับความรู้จากท่านเนี่ยก็เรียกได้ว่าท่านทรงคุณค่าสมกับเป็น ราชบัณฑิตยสภาที่ให้ศาสตร์การศึกษาสู่แผ่นดินจริงๆครับ
ด้วยความที่เพิ่งบรรจุได้ไม่นานใช่ไหมครับก็สำหรับครูยุคใหม่ในความคิดคือครูที่เขาต้อง ผสานระหว่าง ศาสตร์สมัยเก่าเราจะพูดสมัยเก่าก็ได้คือศาสตร์เดิมๆเพราะว่าเราก็เป็นเด็กที่โตมาในยุคของศาสตร์เดิมๆใช่ไหมครับก็ต้องมาปรับเอามาพัฒนาร่วมกับศาสตร์สมัยใหม่อย่างเช่นเทคโนโลยีครับก็ให้มันเข้ากันอย่างลงตัวมากที่สุดเนี่ยครับก็คิดว่าอันนี้แหละคือคุณลักษณะของครูสมัยใหม่ ที่ทุกคนต้องมีครับ
ครับสำหรับครูต๋องก็คือครูยุคใหม่ถ้าให้นิยามนะครับก็คือเป็นครูที่พร้อมเปิดใจให้กับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็มีหัวคิดที่สร้างสรรค์ครับถ้าใจเราเปิดแล้วเนี่ยเราจะทลายกำแพงในความคิดที่อยู่ในกรอบเดิมๆเนี่ยออกซึ่งวิธีทลายกำแพงมีหลายวิธีครับไม่ว่าจะเป็นปีนข้ามหรือมีเพื่อนช่วยพาข้ามหรือเราจะกระโดดข้ามก็ได้แต่สุดท้ายแล้วถ้าเราทลายหรือข้ามกำแพงไปได้ปุ๊บนะครับเราก็จะค้นพบกับการเปิดโลกทัศน์สิ่งใหม่ๆแล้วก็นี่แหละครับถือว่าเป็นครูยุคใหม่ในความคิดครูต๋องครับ
เนี่ยส่วนตัวก็อยากให้ดูตัวครูพีเป็นหลักก็ได้เพราะว่าเราก็อยู่ในพื้นที่ห่างไกลใช่ไหมครับก็จากคนที่อยู่ในเมืองมาตลอดแล้วก็ไปอยู่ในพื้นที่ห่างไกลแบบนั้นเราก็ยังสามารถที่จะเอาเทคโนโลยีที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยเข้าไปถึงได้เลยบางทีถ้าเทคโนโลยีไปไม่ถึงเราก็ต้องเป็นคนที่พาเทคโนโลยีเข้าไป เนี่ยครับก็ส่งกำลังใจกับคุณครูทุกท่านครับ
สำหรับครูต๋องนะครับขอฝากวลีไว้ว่าความมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้เสมอครับเพียงเรามีความเชื่อมั่นครับตราบใดที่หัวใจเราเชื่อมั่นแล้วว่าเราจะผ่านไปได้หรือเราจะทำสิ่งใดได้แล้วสิ่งนั้นก็จะค้นพบกับความว่าประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ